คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเคส Air Jacket นะครับ Air Jacket ตัวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตัว Hybrid นะครับตัวนี้ Air Jacket ตัวนี้คือ Air Jacket แบบธรรมดา มันก็คือจะเป็นเคส พี ซี แข็งทั้งตัวนะฮะเป็นเป็นเคสแข็งนะฮะตัวนี้จะค่อนข้างบางนะครับถ้าเทียบกับตัว Hybrid นะครับตัวนี้นะครับจะมีสำหรับ iPhone 12 และ สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max นะครับสำหรับปีนี้นะครับตัว สิบสอง นะครับกับ สิบสอง Pro นะครับเคสจะใส่ด้วยกันได้นะครับเพราะขนาดตัวเครื่องและหน้าจอมันเท่ากันนะครับตัวเคสตัวนี้นะครับจะมีปั๊มว่า Made in Japan นะครับซึ่งตัวนี้เขาใช้การผลิตที่พิเศษขึ้นแล้วก็ใช้วัสดุที่ดีขึ้นนะครับทำให้เคสแตกยากนะครับแล้วก็ เวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะใสกว่าปกติทั่วไปนะครับก่อนที่เราจะใส่เคสกับเข้ากับเครื่องนะครับก็ขอแนะนำนะครับว่าหาผ้านะครับมาเช็ดขอบๆนิดนึงก่อนนะครับ เช็ดตรงส่วนปุ่มก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรามีรอยนิ้วอะไรอยู่นะครับเวลาใส่เคสใสตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะค่อนข้าง เห็นชัดอะนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบางแล้วมันก็ค่อนข้างใสใสมากกว่าเคสปกตินะครับก็เช็ดเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยโดยที่เราเช็ดส่วนหัวก่อนส่วนบนก่อนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเช็ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็ดฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับการใส่เคสนะครับ ให้ เอาฝั่งที่ปุ่มเยอะลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ขอบบนนี้นะครับชิดไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดันลงไปนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับดันดันได้เลยนะครับ ตัว ตัวเคสมันขอบไม่ได้คมนะครับมันทำมันไม่ทำให้ตัวเครื่องเป็นรอยนะครับผม นะครับพอเราใส่ได้ประมาณนี้นะครับก็เอาผ้าเช็ดขอบที่เหลือนะครับ เพื่อลบเอารอยนิ้วออกให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เราใส่เข้าไปแล้วจะจะได้สวยๆนะครับ นะครับดันปุ๊บที่เหลือเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะ เช็ดก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเคสที่เราใส่กับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับรายละเอียดกันนะครับถ้าดูจากในกล้องนะครับจะสังเกตได้ว่าตรงโลโก้ Apple เนี่ยเราจะเห็นรอยจุดๆนิดนึงนะครับไอ้จุดๆตรงนี้นะครับมันเป็น micro dot นะครับมันเป็นเอ่อเป็นลายปุที่อยู่ในด้านในเคสนะครับมันเป็นตัวที่ทำให้ตัว เคสกับตัวเครื่องไม่ดูดกันนะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วถ้ามันเป็นสายกับสายแบบเงาเงาชนกันปุ๊บมันจะมีโอกาสเกิดแรงดูดกันนะครับมันจะทำให้เหมือนกับเป็น เอ่อเหมือนเหมือนเหมือนคราบน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นคือ micro dot จะเป็นตัวที่ทำให้ไม่เกิดรอยดูดนะครับบริเวณรอบๆกล้องนะครับตัวเคสจะมีขอบนะครับขึ้นมานะครับ protect ตัวกล้องนะครับจะสูงกว่าสูงขึ้นมานะครับสูงมาอยู่ในระดับ เดียวกับตัวเลนส์กล้องเลยนะครับนั่นคือเวลาที่เราวางบนโต๊ะนะครับ เราก็สบายใจได้นะครับ ตัวเลนส์กล้องเราจะได้รับการป้องกันนะครับ ไม่ไม่ไม่โดนตัวเลนส์กล้องนะครับ ถัดมาเรามาดูขอบขอบของตัวเคสกันนะครับ อันนี้ช่องไมโครโฟนนะครับ ก็เป็นการ เจาะรูสามรูไว้นะครับ ฝั่งลำโพงก็เจาะรูตาม ช่องของลำโพงเลยนะครับ ส่วนช่องพอร์ต Lightning นะครับ ตรงนี้เคสไม่ได้หักนะครับ มันเป็นการเว้นไว้เพื่อให้ตัวเคสแกะง่ายขึ้นนะครับ ฝั่งข้างๆฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็น ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ นะครับ มันจะไม่มีปุ่มอะไรออกมาให้ยื่นออกมาให้กดเข้าไปง่ายขึ้นนะครับ มันก็กดกดเข้าไปธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าตัวเคสมันไม่ได้หนานะครับ ส่วนสวิตช์เปิดปิดสั่นนะครับ ตัวนี้ก็เขี่ยง่ายครับ เพราะว่าตัวเคสมันไม่ได้หนาออกมา มันทำให้เราเขี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ นะ อันนี้คือด้านหัวเครื่องนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับ ตัวเคสกับส่วนของหน้าจอนะครับ มันจะเสมอกันเลยนะครับ มันจะไม่ได้แบบ สูงขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวเคสตัวนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่ คือต้องเรียกว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างบางนะครับ หลายๆคนจะชอบที่ว่ามันบาง เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันก็ป้องกันรอยรอบเครื่องได้แล้วครับ แล้วก็ยังอยู่ใน feeling ที่ ใกล้เคียงกับไม่ได้ใส่เคสนะครับ แต่เคสตัวนี้จะมีข้อเสียนะครับ ก็คือมันเป็นเคสแข็งอะไม่เหมาะกับการตกนะครับ ตกก็มีโอกาสแตกนะครับ ถึงแม้ว่าทาง Air Jacket ทาง Power Support เขาแจ้งมาว่า ตัวเคสเนี่ย แตกยากขึ้น แต่ก็มีโอกาสแตกนะครับ อันนี้คือขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองแกะให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะแกะยากขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ วิธีการแกะเหมือนเดิมนะครับ เราก็แกะมุมนะครับ อืม เออมันก็ถือว่า ยากขึ้นนิดนึงอ่ะ เพราะว่า มุม แต่มันก็ไม่ได้ยากจริงนะ ก็คือเราจะงัดมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้นะครับ แล้วมันจะแง้ออกมาได้ขนาดนี้ เราก็ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆดันนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆดันออกมันออกมานะครับ แค่นี้เองอ่ะ นี่ก็เครื่องก็เกือบหลุดออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย นี่ก็ถือว่าแกะเคสออกมาได้แล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ไล่ออกมานะครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ เคสตัวนี้นะครับ ราคามันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะครับ เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเคสตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ